สวัสดีค่ะ พบกับรายการเทศบาลของประชาชนนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาติดตามในเรื่องของขั้นตอนการเลือกตั้งค่ะมาดูว่าเราจะต้องปฏิบัติตนยังไงบ้างในการที่เข้าคูหาไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ รายละเอียดเป็นอย่างไรนั้นเรามาติดตามกันเลยค่ะ ขั้นตอนการลงคะแนนเลือกตั้ง หนึ่ง ตรวจสอบรายชื่อและลำดับที่จากบัญชีรายชื่อที่ประกาศไว้หน้าที่เลือกตั้ง สอง ยื่นหลักฐานแสดงตนแสดงหลักฐาน เช่น บัตรประจำตัวประชาชน บัตรที่หมดอายุก็ใช้ได้ หรือบัตรหรือหลักฐานที่ทางราชการหรือหน่วยงานของรัฐออกให้ ที่มีรูปถ่ายและมีเลขประจำตัวประชาชน รวมถึงหลักฐานภาพอิเล็กทรอนิกส์ที่เปิดผ่านแอปพลิเคชันของหน่วยงานภาครัฐ ตามกฎหมายว่าด้วยการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ ต่อกปน พร้อมลงลายมือชื่อ หรือพิมพ์ลายนิ้วหัวแม่มือในบัญชีรายชื่อ สาม รับบัตรเลือกตั้งลงลายมือชื่อ หรือพิมพ์ลายนิ้วหัวแม่มือลงที่ต้นขั้วบัตรเลือกตั้ง รับบัตรเลือกตั้งสองใบ ได้แก่ บัตรเลือกตั้งนายกเทศมนตรี และบัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล สี่ ทำเครื่องหมายกากบาท เข้าคูหาลงคะแนนทำเครื่องหมายกากบาท ลงในช่องทำเครื่องหมาย ดังนี้ บัตรเลือกตั้งนายกเทศมนตรี เลือกผู้สมัครได้เพียงหนึ่งคน บัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล เลือกผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลได้ไม่เกินจำนวนหกคน หากไม่ต้องการเลือกผู้สมัครผู้ใด ให้ทำเครื่องหมายกากบาทในช่องไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด แล้วพับบัตรเลือกตั้ง และสุดท้าย ห้า หย่อนบัตรเลือกตั้งด้วยตัวเอง โดยนำบัตรเลือกตั้งที่พับเรียบร้อยแล้ว หย่อนใส่ลงในหีบบัตรเลือกตั้งด้วยตนเอง เทศบาลเมืองสมุทรสงคราม ขอเชิญชวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองสมุทรสงคราม และนายกเทศมนตรีเมืองสมุทรสงคราม ในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีรายชื่อนะคะ สร้างสรรค์ประเทศไทย พร้อมใจไปเลือกตั้ง หากประชาชนมีข้อสงสัย สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ งานกิจการคณะผู้บริหาร สำนักปลัดเทศบาลเมืองสมุทรสงคราม ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด หก หก สี่ หนึ่ง หก ต่อ หนึ่ง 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 ได้เลยนะคะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ